เปิดตัวมาให้ตลาดเขย่าอีกแล้วครับ นี่คือ POCO F เจ็ด ห้า จี ครับ รุ่นที่เรียกได้ว่าชิปแรงมาก ๆ แต่อยู่ใน rate ราคาที่จับต้องได้สุด ๆ ครับ กับ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ คะแนน AnTuTu เนี่ยเกือบทะลุ สอง ล้านเลยก็ว่าได้ แล้วราคาที่ว่าจับต้องได้เนี่ย หมื่นสี่พัน เนี่ยไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ มาดูกันหน่อยว่ารุ่นนี้น่าสนใจแค่ไหน อย่างแรกให้ทุกคนดูดีไซน์กันก่อนครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ สอง สีที่ผมได้นะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยเป็นสีหลักที่ผมใช้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือมันไม่ได้มีความ gaming จ๋าๆ แล้วยังใส่ความ gaming จ๋าๆในกิมมิคของกล้องนะครับ แบบนี้เวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเราจะเห็นสีเขียวๆที่มันแบบตัดเข้ากับกล้องแบบนี้ยังรู้สึกว่ามันเป็น gaming อยู่ แต่ตัวฝาหลังเนี่ยมันยังมีความแบบเออดูสวยแบบนี้นะครับ เวลามันสะท้อนแสงมันจะแบ่งออกมาเป็นโทนสองสีนะครับ สีเทากับสีขาวอย่างนี้เลย และเช่นเดียวกันกับสีดำครับ เวลามันสะท้อนแสงโทนดำด้านกับโทนดำเงาเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นความเท่ความดิบของเขาไหมค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบสีขาวมากนะครับ แล้วก็เล่นสีขาวเป็นหลักเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการดีไซน์ครับ ส่วนตัวมองว่าสวยมาก แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นจอแบบขอบตรงอย่างนี้เลยนะครับ ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยอ่ะจะประมาณนี้เลยให้ทุกคนเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะให้ทุกคนได้รับรู้กันก่อนนะครับ แล้วก็ถาดใส่ซิมต่างๆมีมาให้ครบเนาะ ปุ่มเปิดปิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น gaming phone ตัวเนี้ยด้วยความว่าเขาไม่ได้ย้ำว่าเป็นแบบ gaming phone ที่แปลว่าเอาไปเฉพาะเล่นเกมนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีปุ่ม อาร์ แอล Trigger มาให้อยู่แล้วนะครับ คู่แข่งหลักๆ เรื่องการดีไซน์ผมมองว่าจะเป็น iQOO Neo สิบ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเทียบท้ายคลิปแล้วกัน ให้ทุกคนเห็นดีไซน์ที่มันต่างกันอย่างนี้เลยนะครับ ตัว Neo สิบ เนี่ยจะมีความไฟๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นวงแหวน O-ring อย่างนี้ ส่วนตัวนี้แฟลชจะอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ก็จะต่างกันอย่างที่คนเห็นตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็เลือกเอาเลยเรื่องของการดีไซน์เนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบแบบไหนจัดได้เลยให้ทุกคนเห็นเพราะผมมีเครื่องตัว Neo สิบ อยู่แล้วนะครับ ส่วนสีดำให้ทุกคนดูนะครับ ให้ตัดสินใจแบบจริงๆจังๆเลยเผื่อคนไม่อยากไปดูหน้าช็อปเนาะให้เห็นสีดำที่มันต่างกันนะครับ เห็นไหม ให้ทุกคนเห็นความแบบเออสะท้อนแสงของทั้งคู่นะครับ ให้เลือกเอาเลยสีดำชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเนี้ยเวลา touch ด้านบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนิ้วมือสักเท่าไหร่นะแต่ด้านล่างเนี่ยติดแน่นอนนะครับ แต่เนี้ยติดทั้งรอบเครื่องเลย แต่ดีไซน์ค่อนข้างสวยทั้งสองนะครับ เลือกได้เลยตามความชอบนะครับเนี่ยแล้วก็มันจะมีความโค้งหน่อยนะตัว Neo สิบ นะครับ แต่ตัวนี้มันจะแบบแบบขอบตรงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเช่นกันแต่หน้าจอเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ สเปคครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะหน้าจอเดี๋ยวให้มาขนาดใหญ่มากครับ หกจุดแปดสาม นิ้ว อันนี้ผมจะเล่าแบบให้ฟังคร่าวๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจาะลึกไปทีละอย่างนะครับ หกจุดแปดสาม นิ้วเนี่ยถือใส่มือเนี่ยใหญ่มากนะครับ คือเต็มตาสุดๆ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอค่อนข้างชัดครับ หนึ่งจุดห้า เค จอเป็นแบบ AMOLED ครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ความสว่างหน้าจอสูงสุดนะครับ สามพันสองร้อย nits ชิปเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ แรงมากครับ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ และมาพร้อมแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ครับ พร้อม Reverse Charging ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ กล้องหลังเนี่ยให้มา สอง ตัวนะครับ โดยตัวเป็นหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แป ดแปดสอง ครับ มีกันสั่น โอ เอส ให้ด้วยและอีกเลนส์หนึ่งเป็น Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล แต่ที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับตัวนี้เป็น body การดีไซน์ และที่น่าสนใจขึ้นไปคือกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับสูงครับ กันน้ำลึกได้ หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาทีเลย แต่ถ้าให้เจาะลึกเรื่องของหน้าจอจริงๆเนี่ยผมชอบด้วยความละเอียดของหน้าจอของเขา หนึ่งจุดห้า เค แล้วก็จอเป็นแบบ AMOLED ด้วยนะครับ เวลาที่ดูในร่มเนี่ยค่อนข้างโอเคมากครับ จอสวยรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้คือ POCO เอฟ เจ็ด Pro รุ่นก่อนนะที่ทำไว้ครับ คือจอสวยมากอยู่แล้วพี่ดิมก็ชมเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ลองเล่นตัว เอฟ เจ็ด เนี่ยรู้สึกว่าตัวจอเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตัว เอฟ เจ็ด Pro เลย แต่ได้ความกว้างกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่าโอเคแหละ ถ้าเป็นในเรื่องของการสู้แสงแดดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้กับตัวรุ่นอื่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าค่าความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย nit ดังนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเล่นกลางแจ้งเนี่ยเล่นได้ครับ สว่างอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ได้สว่างสุดขนาดนั้น แต่ที่ผมชอบหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นของตัวนี้ที่เป็น ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็โดยภาพรวมเรื่องของการซีลการดีไซน์เนี่ย material ต่างๆนะครับ ก็ด้วยราคานี้ด้วยผมเข้าใจได้นะครับ คือถ้าจะไปเทียบกับราคาที่แบบ rate หมื่นแบบห้าหมื่นหกอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้น rate นั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นตัวอย่าง POCO เอฟ เจ็ด Pro เนี่ย ถ้าเป็น material ผมว่าตัวนั้นอ่ะจะค่อนข้างโอเคกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เอฟ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะลดเรื่องของ material ลงนะครับ แต่เด่นในเรื่องของสเปคมากกว่านะ ทีนี้มาใน part ที่ทุกคนอยากรู้มากๆก็คือเรื่องของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ กับชิปเซ็ต Snapdragon แปด เอส Gen สี่ และผล test ที่ได้นะครับ โดยเฉพาะคะแนน Antutu Geekbench ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พูดกันตามตรงครับว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้คำว่า Flagship Killer ได้ไม่ยากเลย เพราะว่าด้วยคะแนน Antutu ที่อยู่ราวๆประมาณหนึ่งล้านแปด หนึ่งล้านเก้าเนี่ยเฮ้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ กับชิปแรงระดับนี้แล้วอยู่ใน range ราคาแค่นี้นะครับ ไปทดสอบเล่นนะครับ เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี ครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ frame rate ค่อนข้างนิ่งเลย แล้วเราปรับกราฟิกเป็นแบบสูงสุดนะครับ frame rate หกสิบ เฟรม แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ สิบห้า นาทีเนี่ยตัวเครื่องถ้าอัดหน้าจอเนี่ยอุ่นอยู่แล้วแหละ แต่โดยรวมๆครับอุณหภูมิหลังเล่นเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา ในกรณีที่เราอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้อัดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ราวประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด จริงๆเกม อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ค่อยกินเรื่องของพลังงานมากสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ คือเล่นได้ค่อนข้างนิ่ง แล้ว frame rate เนี่ยไม่ค่อยแกว่งด้วยนะครับ มาในเกม พับจี เนี่ยต้องบอกตามตรงครับ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่สามารถปรับเกม พับจี ได้ Extreme Plus เลยสำหรับ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ราวๆประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับมันอาจจะได้เรื่องของกราฟิกนะครับที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะต้องปรับกราฟิกเป็นไหลลื่น แล้วมีเล่นแบบอัดหน้าจอไปประมาณ สิบห้า นาทีด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะลื่นนะในขณะที่เล่นนะครับ แต่ว่าเครื่องอาจจะมีความอุ่นขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีการอัดหน้าจอไปด้วยแหละ แต่รวมๆนะครับผมสรุปอย่างนี้แล้วกันจะอยู่อุณหภูมิประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่คือแบบที่ไม่ได้อัดหน้าจอ แต่ถ้าอัดหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ องศาโดยประมาณ อีกแบบนึงที่ลองไปปรับเนี่ยจะเป็นแบบ Ultra เอช ดี นะครับสำหรับกราฟิกขอให้สวยขึ้นมาหน่อย แล้วก็ปรับ frame rate เป็น Ultra นะครับก็จะวิ่งอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ โดยประมาณนะครับสำหรับ frame rate อันนี้อัดหน้าจอไปด้วยไม่มีการกระตุกเลยครับแล้วก็อุณหภูมิอาจจะลดลงมาหน่อยเพราะว่าตัวนี้เน้นไปที่กราฟิกนะครับแต่จริงๆผมว่ามีความใกล้เคียงกับแบบที่เน้น frame rate เหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นเกม Delta Force นะครับน่าสนใจครับเพราะตัวนี้สามารถปรับ frame rate ได้ ร้อยยี่สิบ เฟรมครับ แต่ต้องปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นแบบหนักๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าด้วย frame rate ที่สูงในระดับนี้นะครับคือมันสอดคล้องกันอยู่แล้วแหละด้วยตัวเครื่องเนี่ยที่มันมีค่าอัตรา refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้ว frame rate ที่วิ่งได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีครับแล้ว frame rate ก็ไม่ได้แย่เลยครับค่อนข้างเกาะอยู่นิ่งๆเลยคืออาการกระตุกเนี่ยแล้วก็อาการหน่วงเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยโดยเฉพาะจังหวะที่มันจะต้องแบบระเบิดแล้วก็ยิงหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเกม Delta Force นี่โหต้องเล่นให้มันเข้าไว้อยู่แล้วครับเน้น frame rate สุดๆอยู่แล้วแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงครับเนื่องจากเล่นต่อจาก พับจี ครับ <laughs> แน่นอนฮะตัวนี้ต้องเครื่องอุ่นอยู่แล้วคือถ้าเล่นเกมต่อเนื่องยังไงก็อุ่นอยู่แล้วแหละทุกเกมเลยนะครับแต่โดยรวมๆครับผมมองว่าตัวเนี้ยกินทรัพยากรค่อนข้างใกล้เคียงกับ พับจี เลยนะแต่เกมที่ดูจะหนักกว่าเพื่อนหน่อยอย่าง Genshin Impact ครับตัวนี้จะปรับกราฟิกได้สูงมากเลยถ้าเราปรับ เอฟ พี เอส หรือ frame rate อยู่ที่หกสิบเฟรมเล่นต่อเนื่องประมาณสิบนาทีโดยรวมๆนะครับตัวนี้ก็อุณหภูมิเนี่ยอาจจะดูสูงกว่าเพื่อนหน่อยเพราะเป็นเกมสุดท้ายที่เล่นนะครับก็ไม่มีอาการกระตุกอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าจังหวะที่มันเป็นเกมสุดท้ายที่เราเล่นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราเล่นมาต่อเนื่องเกือบชั่วโมงแล้วอะตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันจะกระตุกหรือเปล่าว่าอุณหภูมิมันจะเป็นยังไงนะเรา test กันหนักเหมือนกันคืออุณหภูมิเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับมันต้องร้อนอยู่แล้วแหละต่อให้มี liquid cooling หรือนั่นนู่นนี่เข้ามาช่วยให้แบบเสริมสร้างความเย็นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ช่วยมากสักเท่าไหร่คือเน้นหลักๆคือถ้ามันร้อนขอให้มันกลับมาเย็นไวอันนี้ผมโอเคมากนะครับคือโดยรวมเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีเลยคือเล่นเกมได้สบายครับต่อให้เล่นต่อเนื่องก็ตามคือถ้าเรากลับมาเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยใน part สุดท้ายของช่วงแบบท้ายๆของเราอย่างเงี้ยเฮ้ยอุณหภูมิมันกลับมาอยู่ที่เราประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาได้เลยนะก็จาก สี่สิบ สี่สิบสองเนี้ยลงมาเหลือ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยอันนี้คือในกรณีที่เราเล่นในห้องแอร์ด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับอันนี้เล่นไปหนึ่งชั่วโมงแบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเหลือเราประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เล่นหนักครับเล่นต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงเลยทุกคนวัดจากตรงนี้ได้ผมว่าในมุมมองผมเนี่ยคือเล่นได้ยาว สามสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับเครื่องนี้ทีนี้มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นหลังจากเล่นเกมเนี่ยคือถ้าเล่นเกมหนักๆนะครับผมมองว่า หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เอาอยู่นะถ้าเล่นแบบเวที่อ่ะ สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับคือ สามสี่ ชั่วโมงอยู่ได้ด้วยซ้ำนะถ้าเราไม่ได้ถึงขั้นแบบเล่นเกมหนักๆที่เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือเปิดสุดทุกเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับคือหมายถึงว่าเล่นไปสักพักนึงแล้วก็หยุดพักสายตาสักหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยและอีกจุดหนึ่งที่มองว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับคือชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์นะครับคือหลังจากที่ไปลองใช้งานมาเนี่ยใน way ของการชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์จริงๆมันพอแล้วแหละคือในยุคปัจจุบันเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยมีมาให้เห็นอยู่แล้วแหละครับแต่ว่า เก้าสิบ วัตต์เนี่ยถือเป็น base ที่ทำออกมาได้ดีตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มองว่าควรจะต้องได้ชาร์จเร็วกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆผมว่า เก้าสิบ วัตต์ในมุมมองผมผมถือว่าโอเคมากแล้วราคาประมาณนี้ด้วยการได้ เก้าสิบ วัตต์และ reverse charging อีก ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยเสริมเรื่องแบตเตอรี่นอกเหนือจากการเล่นเกมนะครับผมมองว่าจะเป็นเรื่องของ use life คือใช้งานตลอดทั้งวันเนี่ย one day life เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในมุมมองผมหลังจากที่ไปลองใช้นะครับคือมันอยู่ได้ทั้งวันเลยอย่างวันเนี้ยที่ใช้นะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยผมอ่ะใช้ตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับตอนนี้เหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านะครับวันก่อนประมาณสักช่วงเช้าๆนะครับคือตื่นมาเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันแต่เท่าที่เห็นในตอนนั้นคือ เจ็ดสิบ กว่าๆแล้วตอนเนี้ยที่ยังเหลืออยู่คือถ้าใช้งานทั่วไปผมก็เสพสื่อเสพคอนเทนต์ดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ได้ดู Netflix ก็ไม่ได้ดูต่อเนื่องนะก็ดูประมาณสัก สองสาม ตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เน้นหนักมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกได้ถึงความอึดครับคือในมุมมองผมที่เทียบกันเนี่ยผมเล่นมือถือและจับมือถือในงบประมาณนี้ค่อนข้างเยอะมากดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นความต่างแล้วว่าเออแต่ละรุ่นเนี่ยใช้คำว่าอึดได้ไหมรุ่นเนี้ยใช้คำว่าอึดได้เลยเพราะ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมมันอึดจริงๆนะครับจริงๆอ่ะ หกพัน มิลลิแอมในปัจจุบันเนี้ยก็ค่อนข้างอึดแล้วนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่อย่างซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยมันเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วทำให้แบตเตอรี่มันใช้งานได้นานๆนะครับโอเคทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องนะครับจริงๆบอกสเปคไปก่อนหน้านี้คือ ห้าสิบ ล้านกับเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยเด่นเรื่องของ Portrait นะครับเวลาเราถ่าย Portrait ของตัวนี้นะครับไปลองเทียบเทียบดูก็ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะครับในงาน Portrait ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ถ้าในมุมมองภาพถ่ายปกติทั่วๆไปผมอาจจะรู้สึกว่า skin tone ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับคือทำได้ดีกว่านี้แหละแต่ด้วยความ Poco อยู่แล้วนะครับสาย gaming เนี่ยทุกคนรู้ดีอยู่แล้วไม่ได้เอาไปถ่ายรูปกันหนักมากอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องถ่ายโหมด Portrait ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยหรือถ้าเป็นพวก landscape การถ่ายรูปแบบทั่วๆไปนะครับซูมเข้าซูมออกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับย้อนแสงก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะจริงๆด้วยความว่าตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์แบบของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง เนี่ยจริงๆมันทำได้ดีอยู่แล้วในการแบบถ่ายกลางคืนนะครับแล้วก็ซูมสูงสุดของตัวนี้นะครับสิบเท่านี่อย่างที่คนเห็นตรงนี้เลยนะครับสิบเท่านะแล้วก็ภาพบุคคลเนี่ยจะมีอยู่สองโหมดให้เราเลือกนะครับคูณหนึ่งคูณสองปรับค่า F ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการถ่ายวิดีโอตัวนี้ถ้าเป็นกล้องหลังจะถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ นะครับส่วนกล้องหน้าน่าเสียดายครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ให้เป็นพิจารณาแล้วกันส่วนวิดีโอและภาพที่ลองถ่ายมาเป็นยังไงลองชมได้ตามนี้เลยครับ
ครับนี่เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งระยะห่างเนี่ยราวๆประมาณเมตรครึ่งนะ ซึ่งเราก็พูดคุยกับทุกคนประมาณนี้เลย แล้วก็แน่นอนครับ วัดเสียงกันหน่อย นี่เสียงเจ้าๆเลยรอบข้างแล้วก็เดี๋ยวเราลองเดินตามผมมามา
นี่เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอครับของกล้องหน้าระหว่างตัว POCO เอฟ เจ็ด กับตัว iQOO Neo สิบ ครับ อันนี้เราก็เดินถ่ายไปในคุณภาพสูงสุดของทั้งสองฝั่งเลย อ่าแล้วผมก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆ เดินถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็วัดแสงหน่อย คือแสงมันอาจจะสะท้อนกระจกหน่อยนะ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นแสงในหลายๆมุมมองนะครับ แบบนี้เลย
ส่วนถ้าใครที่กังวลว่าตัวนี้มี เอ ไอ ให้หรือเปล่าในงบประมาณนี้ไม่ต้องห่วงครับ Poco เนี่ยใส่ เอ ไอ มาครบอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการทำให้ภาพมันชัดนะครับ ขยายภาพ ลบวัตถุต่างๆ ลบคน ลบอะไรอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะครับ หรือลบเงาสะท้อนนะครับ ท้องฟ้าต่างๆเนี่ย คือท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของ Poco ตั้งแต่ตัว เอฟ เจ็ด Pro แล้วก็ เอฟ เจ็ด Ultra อยู่แล้วนะครับ เวลาเราถ่ายภาพไม่สวยเนี่ย ตัวโหมดการเปลี่ยนท้องฟ้าเนี่ยเจ๋งมากๆนะครับ ส่วน เอ ไอ หลายๆ อย่างนะครับที่เสี่ยวมี่มีมาให้ตั้งแต่รุ่น POCO เอฟ เจ็ด Pro นะครับ ตัว เอฟ เจ็ด ธรรมดาเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับ บรรยายเสียงนะครับ เอ ไอ Translate ต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ หรือถ้าเป็นแอปโน้ตต่างๆ ที่จะเอามาไว้ summary นะครับในการแบบสรุปข้อความต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง Circle to Search นะครับก็มีมาให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็รันผ่านตัว Google Gemini อยู่แล้วนะครับ Search ได้หมดเลย ส่วนถ้าเป็นเรื่องของลำโพงแนะนำให้เปิดตัว Dolby Atmos นะครับหรือถ้าใครที่ไม่เห็นตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับกดแก้ไขแล้วก็มาบวก Dolby Atmos ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะช่วยอยู่นิดนึงนะครับทำให้เสียงมาดูมีมิติมากขึ้นนะครับก็โดยรวมๆนะครับผมเนี่ยเน้นเปิดอยู่แล้ว
恥ずかしがっちゃって。
แน่นอนว่า ZZT เราเก็บ feedback อยู่แล้วนะครับ ทุกคนอยากเห็นเทียบแหละว่าระหว่างตัว POCO F เจ็ด ห้า จี กับตัว iQOO Neo สิบ เนี่ย เลือกตัวไหนดี ถ้าจะเอาไปเล่นเกมแบบจ๋าๆ และก็รวมไปถึงการใช้งานทั่วไปด้วยนะ บางคนใช้เป็นเครื่องหลักด้วย ดังนั้นเลือกให้ดีที่สุดเอาไว้ดีกว่า เอาในเรื่องของการเล่นเกมกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของชิปเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้ว เพราะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับ คือผมไปลองเทียบดูแล้วแหละ มันจะต่างกันตรงที่ว่า iQOO Neo สิบ มีการ overclock ให้มันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีชิปที่มีตัวชิปเกมเนี่ยมันแยกเข้ามาเป็นตัว คิว หนึ่ง บวกกับจอที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับทำให้การเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างตอบสนองได้ไวมาก มันเลยทำให้ผลคะแนน AnTuTu นะครับ ถ้าดูจากคะแนนเนี่ยตัวเนี้ยจะอยู่ทะลุเกือบเกือบสองล้านเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น POCO เอฟ เจ็ด จะอยู่ที่ rank ประมาณหนึ่งล้านแปดแสน หนึ่งล้านเก้าแสนโดยประมาณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าไม่ต่างกันเลย เราไม่สามารถวัดที่ตัวคะแนนอย่างเดียวได้นะครับ ไปวัดที่การเล่นเกมจริงๆ และ feeling หลังจากที่ผมไปลองเล่นทั้งคู่นะ คือผมมองว่าตัว Wide Boost Optimization ของตัว POCO เอฟ เจ็ด เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีมากนะ คือบางเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ บางเกมมันอาจจะไม่ได้ถูกรองรับมาเพื่อเปิดให้มันสูงๆได้นะครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมใน way ของการซื้อมือถือมาเล่นเกมทั่วไปอะไรเงี้ย ผมมองว่าตัว POCO เอฟ เจ็ด กับชิปแบบเนี้ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มาก และเรื่องระบายความร้อนเอาแบบจริง ๆ เลยครับ ชิปตัวเนี้ยมันร้อนมากอยู่แล้ว ต่อให้คุณระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนก็ตาม ผมขอแค่อย่างเดียวเลย คือร้อนได้แต่ต้องเย็นเร็วนะครับ ดังนั้นก็ทั้งคู่ก็ทำออกมาได้ดี ผมไม่มีปัญหาส่วนนี้ เข้าใจได้ว่ามันเป็นมือถือเล่นเกมจริงๆ แต่ถ้าคนที่เล่นเกมแล้วเสพการเล่นเกมหนักๆนะครับจะรับรู้ดีอยู่แล้วว่า Neo สิบ เนี่ยกับการเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างโอเคกว่าในเรื่องของการ touch screen และเกมที่มันเป็น เอฟ พี เอส จัดๆเนี่ยอย่างตัว Delta Force ที่ถูก Optimize เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ มันก็ค่อนข้างน่าสนใจแหละทำให้ iQOO Neo สิบ เนี่ยมันดูโดดเด่นกว่า และผมมองว่าถ้าเล่นในพื้นที่แสงแบบสว่างสว่างหน่อยตัว iQOO Neo สิบ มันก็ทำได้ดีกว่าด้วย Peak Brightness ห้าพันห้าร้อย nit เอฟ เจ็ด เนี่ยเต็มที่มันก็สว่างอยู่ที่ สามพันสองร้อย nit ถือว่าเป็น base on สำหรับมือถือทั่วไปนะครับ แต่ว่า เอฟ เจ็ด จะได้ความใหญ่ของหน้าจอที่ใหญ่กว่า หกจุดแปดสาม นิ้ว แต่มันมีความใกล้เคียงกันนะ มันห่างกันไม่กี่นิ้วเอง และถ้าพูดในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ผมมองว่ามันเป็นการใช้งานของทั้ง สอง เครื่องมากกว่าว่า แต่ละเครื่องเน้นใช้งานหนักไปในด้านไหนนะครับ เครื่องแบตนะครับผมมองว่าตัว Neo สิบ เนี่ยกินขาดอยู่แล้ว เจ็ดพัน มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงมันดีกว่าอยู่แล้วแหละ ส่วน เอฟ เจ็ด ก็อึดนะ ด้วยว่า หกพันห้าร้อย มิลลิแอมและชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ก็ไม่แย่เลย ส่วนในเรื่องกล้องนะครับ อันนี้เนี่ยผมมีภาพไปเทียบกัน อันนี้ตั้งใจทำมากนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันจริงจังเลย ทั้งภาพและวิดีโอนะครับ เพราะว่าเซนเซอร์เนี่ยกล้องเนี่ยมันมีเหมือนกันเลยคือ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แป ดแปดสอง ดังนั้นเนี่ยมันเทียบยากถ้าเป็นในแง่ของคำพูดเนี่ยจะดูเทียบยากนะครับให้ทุกคนลองดูภาพที่เทียบกันคือถ้าดูแล้วอ่ะ skin tone ส่วนใหญ่ทุกคนคงเทใจไปฝั่ง iQOO มากกว่าแต่บางภาพครับ เอฟ เจ็ด ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเหมือนกัน
นี่เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอครับของกล้องหน้าระหว่างตัว POCO เอฟ เจ็ด กับตัว iQOO Neo สิบ ครับ อันนี้เราก็เดินถ่ายไปในคุณภาพสูงสุดของทั้งสองฝั่งเลย อ่า แล้วผมก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆ เดินถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็วัดแสงหน่อย คือแสงมันอาจจะสะท้อนกระจกหน่อยนะ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นแสงในหลายๆมุมมองนะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้ ครับนี่เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งระยะห่างเนี่ยราวๆประมาณเมตรครึ่งนะ ซึ่งเราก็พูดคุยกับทุกคนประมาณนี้เลย แล้วก็แน่นอนครับ วัดเสียงกันหน่อย นี่เสียงเจ้าๆเลยรอบข้าง แล้วก็เดี๋ยวเราลองเดินตามผมดูมามา
ผมมองว่าจุดเด่นของ เอฟ เจ็ด มันคือ ไอ พี หกสิบแปด ครับ กันน้ำลึกได้นะครับ แล้วก็ดูจะเป็นสมาร์ทโฟน gaming ที่กันน้ำกันฝุ่นได้ค่อนข้างดีกว่าตัว iQOO Neo สิบ ครับ ตัวนั้น ไอ พี หกสิบห้า เท่านั้น อันนี้ก็น่าเสียดาย เพราะว่าบางคนก็อาจจะลุยน้ำลุยฝนระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ละอองน้ำไม่มีปัญหาครับสำหรับ ไอ พี หกสิบห้า ส่วนสเปคและความแตกต่างด้านอื่นๆนะครับ ก็ทุกคนดูได้ตามนี้เลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมา weight กันในเรื่องของราคาด้วยนะครับ เข้าใจได้เลยเพราะ เอฟ เจ็ด เนี่ยมันถูกกว่านะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็บางคนไม่รู้นะครับ POCO เอฟ เจ็ด ห้า จี จะซื้อได้แค่เฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนก็ซื้อออนไลน์แหละ เพราะบางทีก็อาจจะได้โค้ดส่วนลดลงไปอีกด้วยเหมือนกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง iQOO Neo สิบ ก็เปิดมา หมื่นห้าพัน บวกลบและกัน เพราะบางครั้ง iQOO Neo สิบ ก็ซื้อได้ในราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน ก็มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ครับ ถ้าคุณไปซื้อตามหน้าช็อปเนี่ย ก็จะได้ราคาตลาดไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ก็จะดีหน่อยตรงได้ของแถมมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกคนก็ลองพิจารณาดูความแตกต่างกันและชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามความชอบเลย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนต้องรับรู้เรื่องของโปรโมชั่นกันก่อน เพราะอยากให้ทุกคนซื้อได้ดีที่สุดนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นช่วง Early Bird คือช่วงราคาพิเศษนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ย ราคาเริ่มต้นสำหรับตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้เป็น สิบสอง กิกกับ รอม ห้าร้อยสิบสอง ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทุกคนสามารถซื้อได้ผ่านช็อปออนไลน์ตามนี้เลย และโปรโมชั่นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับคือรับประกันตัวเครื่องเนี่ยดีอยู่แล้วครับ สอง ปี ซ่อมจอฟรีเนี่ยหนึ่งครั้งภายใน หก เดือนนะครับ ถ้าเราจอแตกหรือมีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ได้เลย เอาล่ะ และบทสรุปสุดท้ายของตัว POCO เอฟ เจ็ด หลังจากที่ไปลองใช้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าใครที่เป็นสายเล่นเกมแล้วชอบจอใหญ่จอสวยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มาก จอใหญ่ที่ว่าเนี่ยจะได้ความกว้างของจอนะครับ คือถ้าไปเทียบความสูงเนี่ยมันใกล้เคียงกับรุ่นอื่นอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเป็นความกว้างเนี่ยผมว่าสะใจเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์เวลาเราแบบอาจจะใช้มือถือกลางสายฝนและช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ แล้วก็ใช้นำทางใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบป้องกันมันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ไอ พี หกสิบแปด คือบางเครื่องเนี่ยได้ ไอ พี หกสิบห้า หรืออะไรต่างๆ หรือถ้าผมเปรียบเทียบกับตัว iQOO Neo สิบ เนี่ยตัวนั้นจะได้ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวนั้นแย่นะครับ กันได้แต่ว่ากันได้ไม่ดีเท่าตัวนี้เท่านั้นเอง แล้วก็สเปคค่อนข้างเหลือเฟือครับกับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เล่นเฟซเล่นอะไรต่างๆเนี่ยสบายม มากๆ แล้วที่สำคัญคือเล่นเกมดีสุดๆสำหรับรุ่นนี้นะครับโดยรวมๆเนี่ยถ้าคนที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมาก คือตัวนี้ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องเลยครับหลังจากที่ไปลองเล่นมานะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมถ่าย portrait ดีถ่ายกลางคืนดี แต่โหมดอื่นก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับคือโดยรวมๆ POCO F เจ็ด เนี่ยส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากนะครับกับราคาประมาณนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับหากชอบกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ